สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนมาพบกับครูบอยคอยบูหน้าโหดนะครับแต่น่ารักที่สุดเลยนะครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการสร้างคำสมาสแบบสนธิ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว let's go now หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ 1. ความหมายของคำสมาสแบบสนธิ 2. ประเภทของคำสมาสแบบสนธิ และก็ 3 ตัวอย่างการสร้างคำสมาสแบบสนธินะครับ อันดับแรกนะครับเรามารู้จักความหมายของคำสมาสแบบสนธิ คำสมาสแบบสนธิหมายถึงการนำคำบาลีหรือสันสกฤตตั้งแต่2คำขึ้นไปมาเรียงต่อกันให้เป็นการสร้างคำสมาสโดยวิธีการสนธิคำนั่นเองนะครับ การสร้างคำสมาสแบบสนธิเราจะแบ่งออกเป็น3วิธีดังนี้นะครับ 1. สระสนธิ 2. พยัญชนะสนธิ 3. นิคหิตสนธิ เรามาดูวิธีแรกกันเลยนะครับสระสนธิคือการเปลี่ยนแปลงที่ของสระ ท้ายคำแรกกับสระแรกของคำหลังนะครับนั่นคือการตัดสระท้ายคำแรกและใช้สระแรกของคำหลัง เช่น หิมะบวกอะไร เราตัดอะทิ้งนะครับแล้วใช้เป็นอาแทนก็เลยสนธิได้เป็นคำว่าหิมาลัยแปลว่าแหล่งของหิมะนั่นเองนะครับ สระที่ใช้สนธินะครับเราจะแบ่งออกเป็น4พวกแต่ละพวกเราจะเรียกกันว่าวันนะนะครับมันจะมีทั้งหมด4วันนะวันนะที่1ก็จะเป็นวันนะอะ วันนะอิวันนะอุวันนะลึส่วนวันนะอะก็จะเพิ่มขึ้นมาคือสระอาส่วนวันนะอิจะเพิ่มขึ้นมาสระอีวันนะอุก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสระอูแล้วก็วันนะลึก็จะเพิ่มขึ้นมาคือวันนะลือนะครับ 1. ถ้าสนธิระหว่างสระวันนะเดียวกันจะได้สระวันนะเดียวกัน 1.1 นะครับเรามาดูเลยอะบวกอะ หรืออะบวกอาเท่ากับอานะครับ เรามาดูยกตัวอย่างนะครับคำว่าลาดชอช้างเห็นไหมครับนักเรียนเห็นไหมครับเป็นวันนะสระอะบวกกับอธิราชออ่างตัวนี้ก็วันนะสระอะ แล้วมารวมกันเป็นราชาธิราชนะครับก็คือเราเอาอะบวกกับอะก็เท่ากับอานะครับมาดูคำที่สองนะครับคำว่าวิทยะ บวกกับอะไร อันแรกเป็นวรรณะสระอะ ตัวหลังเป็นวรรณะสระอาสระอะบวกสระอาก็เท่ากับสระอาก็เลยเป็นคำว่าวิทยาลัยนะครับมาดูคำที่3กันเลยครับคำว่าธรรมะ บวกอธิปไตย เห็นไหมครับ วรรณะสระอะบวกวรรณะสระอะก็เท่ากับวรรณะสระอาก็เลยกลายเป็นคำว่าธรรมาธิปไตยนะครับ 1.2 นะครับอิบวกอิเท่ากับสระอิหรือสระอีมาดูตัวอย่างนะครับคำที่1คำว่า มุนิ บวกอิน นะครับจะเท่ากับมุนินนะครับมาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นมุนินเพราะว่าคำว่านิเขาใช้สระอิคำว่าอินก็ใช้สระอิสระอิรวมกันก็จะเป็นสระอิเหมือนเดิมนะครับเรามาดูตัวอย่างที่2คำว่ากรี บวกอิน กรีบวกอิน ก็เท่ากับกะริน สระอีบวกสระอิก็เท่ากับสระอิเหมือนเดิมนะครับมาดูคำที่3คำว่าอริบวกอินก็จะเท่ากับอริน มาดูคำที่4นะครับคำว่าภูมิบวกอินก็เท่ากับภูมินเรามาดู 1.3 กันต่อนะครับสระอุบวกสระอุเท่ากับสระอุหรือสระอูเช่นคำว่าคุลุบวกอุปกรณ์เท่ากับคุลูปกรณ์กับคุลุปกรณ์นะครับ 2นะครับถ้าสระอะสนธิกับวรรณะอื่น เรามาดูกันว่ามันจะมีลักษณะยังไงนะครับ 2.1 อะบวกกับอิ ก็เท่ากับอิหรือเอนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่น นอละบวกอีสวนนะครับนักเรียนเห็นคำว่านอละบวกอีสวนไหมครับสระอะอยู่ตรงคำว่านอละ คำว่าละนั่นเองบวกกับอิสวนสระอินะครับก็เท่ากับนริสวนหรือนเลสวนนั่นเองนะครับมาดูคำที่สองนะครับคำว่า ปรมะบวกอินก็เท่ากับปรมินหรือปรเมนนั่นเองนะครับคำที่3มาดูกันนะครับสุริยะบวกอินก็เท่ากับสุริเยนขชะบวกอินก็เท่ากับขเชนนะครับ ราชะบวกอินเท่ากับราชินหรือราเชนนั่นเองนะครับ 2.2 นะครับสระอะบวกกับสระอุเท่ากับสระอุหรือสระโอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ชนละบวกอุทรเท่ากับชโลทรนะครับนักเรียนสังเกตตรงลอลิงไหมครับมีสระอะอยู่ข้างหลังแล้วบวกกับ สระอุ คำหน้าของคำว่าอุทรมันจึงกลายเป็นสระโอเราจึงได้คำใหม่ขึ้นมาคำว่าชโลทรนะครับมาดูคำที่สองกันเลยนะครับคำว่านยะบวกอุบายเท่ากับนโยบาย คำที่สามคำว่าอรุณะบวกอุทัยเท่ากับอรุโนไทย คำที่สี่นะครับคำว่ามหะ บวกกับอุลานเท่ากับมโหฬารคำที่ห้านะครับคำว่าสุริยะบวกอุทัยเท่ากับสุริโยไทยนักเรียนสังเกตไหมครับว่าสระอะกับสระอูที่คำที่ยกตัวอย่างมานะครับพอผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นสระโอทันทีนะ 2.3 นะครับสระอะหรือสระอาบวกสระโอเท่ากับสระโอนะครับตัวอย่างเช่นคำว่าปิยะบวกโอรสเท่ากับปิโยรส คำว่ามหาบวกโอสถเท่ากับมโหสถนะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่าคำว่าหาบวกกับคำว่าโอก็กลายเป็นคำว่าโหนั่นเองคำว่ายะบวกคำว่าโอก็กลายเป็นคำว่าโยนะครับมาดู 2.4 ต่อนะครับสระอะบวกสระไอเท่ากับสระไอตัวอย่างเช่นคำว่ามหาบวกไอสวรรค์นะครับเท่ากับมไหสวรรค์นะครับ นักเรียนสังเกตคำว่าหาบวกคำว่าไอไหมครับเราจะได้คำว่าไหแทนนะครับ 3นะครับถ้าสระอิหรือสระอีบวกสระอื่นเราจะเปลี่ยนสระอิกับสระอีเป็นยอยักษ์แล้วจึงทำการสนธิกันนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ามติบวกอธิบายนะครับคำว่าตินักเรียนเห็นคำว่ามติไหมครับลูก เห็นสระอิอยู่ตรงนี้ไหมครับปึ๊บมันจะกลายเป็นยอยักษ์ทันทีนะครับตรงนี้ ก็จะได้คำว่ามัตตยะบวกอธิบายแล้วมันจะได้คำใหม่ขึ้นมาคำว่ามัตตยาธิบายนั่นเองนะครับนักเรียนพอเข้าใจไหมครับถ้านักเรียนไม่พอเข้าใจนะครับครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำคำว่าลังสิ บวกโอภาสนะครับนักเรียนเห็นคำว่าสิตัวนี้ไหมลูกเห็นคำว่าสิตัวนี้ไหมครับมันเป็นสระอินะครับเราจะเปลี่ยนเป็นยอยักษ์ตรงนี้นั่นเอง เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าลังสยะบวกโอภาสเท่ากับลังสิโยภาสนั่นเองนะครับ 3นะครับถ้าสระอุหรือสระอูบวกกับสระอื่นเราจะเปลี่ยนสระอุหรือสระอูเป็นวอแหวนแล้วจึงทำการสนธินั่นเองนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นคำว่าธนูบวกอาคมเห็นคำว่านูไหมครับลูก เราจะเปลี่ยนเป็นวอแหวนนะครับเป็นธนาวะบวกอาคมเท่ากับธันวาคมนะครับ จักขุบวกอาพาธนักเรียนเห็นคำว่าขุไหมลูกเห็นคำว่าขุไหมครับเราจะเปลี่ยนจาก ขุเป็นวอแหวนตรงสระอุนะครับ บวกกับอาพาธก็เท่ากับจักขวาพาธนั่นเองนะครับ เรามาดูประเภทที่2กันนะครับพยัญชนะสนธิ คือคำบาลีและคำสันสกฤตที่นำมาสนธิกับพยัญชนะนั่นเองนะครับมาดูข้อที่1คำที่ลงท้ายด้วยสอเสือสนธิกับพยัญชนะให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอก่อนนะครับเรามายกตัวอย่างเช่นคำว่ามนัสบวกไมนักเรียนเห็นสอเสือตรงนี้ไหมครับสอเสือปุ๊บเราจะเปลี่ยนเป็นสระโอตรงนี้นะครับเราจึงได้คำใหม่ขึ้นมาก็คือคำว่ามโนไมนั่นเองนะครับมาดูคำที่สองคำว่ารหัสบวกกับฐานนักเรียนเห็นสอเสือตรงนี้ไหมครับนักเรียนเห็นสอเสือตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสระโอตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นคำว่าละโหฐานนั่นเองคำที่สามมาดูกันนะครับคำว่ามนัสบวกธรรม คำเห็นสอเสือกันไหมครับนี่สอเสือเราก็จะเปลี่ยนเป็นสระโอนะครับก็ได้เท่ากับมโนธรรมนั่นเองคำที่สี่นะครับคำว่ามนัสบวกคติสอเสืออยู่ตรงนี้อีกแล้วนะครับเราก็จะกาเปลี่ยนให้เป็นสระโอทันทีนะครับก็ได้เท่ากับคำว่ามโนคตินั่นเองนะครับ2นะครับคำว่าทุตหรือคำว่านิดสนธิกับพยัญชนะให้เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือก่อนนะครับเช่นคำว่าทุตบวกชนนักเรียนเห็นสอเสือตรงนี้ไหมครับสอเสือตรงนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นรอเรือตรงนี้ก็เลยกลายเป็นคำว่า ธุระชนนั่นเองนะครับมาดูคำที่สองนะครับคำว่าทุตบวกพิษ เห็นสอเสือไหมครับเห็นสอเสือกันไหมเห็นสอเสือกันไหมมาดูกันมันจะกลายเป็นรอเรือทันทีนะครับเมื่อเรามาสนธิกันนั่นเองนะครับอย่างเช่นคำว่าทุตบวกพิษก็จะเป็นทุลพิษคำว่านิดบวกคุณก็จะเป็นนิลคุณหรือเนรคุณคำว่านิสบวกอาจเท่ากับนิราช ทุสบวกกันดารก็จะกลายเป็นทุละกันดารทุตบวกกรรมก็จะกลายเป็นทุละกรรม นิดบวกเทศเท่ากับนิละเทศหรือเนรเทศนั่นเองนะครับ เรามาดูประเภทที่3กันนะครับนิคหิตสนธิคือคำบาลีและคำสันสกฤตที่นำมาสนธิกับนิคหิตนั่นเองนะครับมาดูหนึ่ง นะครับนิคหิตสนธิกับสระต้องเปลี่ยนนิคหิตเป็นมอม้าก่อนนะครับอย่างเช่นเสือแล้วก็นิคหิตอยู่ข้างบนนะครับเราจะเปลี่ยนนิคหิตให้เป็นมอม้าเนี่ยครับ บวกกับอิฐก็จะกลายเป็นสมบวกกับอิทธิ ก็เท่ากับสมิทธินะครับสมิทธินั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่2นะครับนักเรียนเห็นไหมครับเห็นสอเสือกับนิคหิตไหมครับนิคหิตข้างบนจะกลายเป็นมอม้าแล้วจะเกิดเป็นคำว่าสมทันทีนะครับเห็นไหมครับ นักเรียนเห็นครับไหมครับ มีตัวอย่างทั้งหมด4ข้อนะครับ เราเปลี่ยนเสร็จแล้วเรามาอ่านกันนะครับว่าเมื่อ ทำการสนธิกันแล้วมันจะเกิด คำใหม่อะไรขึ้นมาเราเปลี่ยนเป็นสม คำแรก ก็จะเป็นสมบวกอาคมก็เท่ากับสมาคมนะครับสมบวกอาทานก็เท่ากับสมาทานสมบวกฤทธิ์ก็เท่ากับสมฤทธิ์ สมบวกอุเฉทก็เท่ากับสมุจเฉทนะครับ2นะครับนิคหิตสนธิกับพยัญชนะวรรคให้เปลี่ยนนิคหิตเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรคนั้นๆนะครับพยัญชนะวรรคเราจะมีกี่วรรคมาดูกันนะครับจะมีวรรคกะวรรคจะวรรคตะเล็กวรรคตะใหญ่วรรคปะแล้วก็เศษวรรคนะครับเรามาดูวรรคกะก่อนนะครับลูกเรามาดูวรรคกะก่อนนะครับพยัญชนะสุดตัวสุดท้ายของวรรคกะก็คืององูพยัญชนะสุดท้ายของวรรคจะก็คือยอผู้หญิง พยัญชนะสุดท้ายของวรรคตะเล็กก็จะคือนอเนนนะครับพยัญชนะ สุดท้ายของวรรคตะใหญ่ก็คือนอหนู นะครับแล้วก็พยัญชนะสุดท้ายของวะปะก็คือมอม้านั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นสอเสือกับนิคหิตบวกกับคำว่ากรนะครับเห็นไหมครับว่ากอไก่เป็นพยัญชนะวรรคกะ เป็นพยัญชนะวรรคกะ เราต้องเอาพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรคกะ มาเปลี่ยนนิคหิตนะครับจากนิคหิตตัวนี้ก็จะกลายเป็นงองูตัวสุดท้ายของวรรคกะนั่นเองนะครับก็ได้ สอเสือกับนิคหิตบวกกับคำว่ากรเท่ากับคำว่า สังกรนั่นเองนะครับ เรามายกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับของวรรคจะนะครับวรรคจะตัวสุดท้ายของวรรคจะก็คือยอผู้หญิงนั่นเองนะครับวิธีสังเกตนะครับเราจะเปลี่ยนนิคหิตเป็นยอผู้หญิงหรือเป็นงองูหรือท้ายวรรคไหนเรามาดูคำคำนี้นะครับจอจาน ยอผู้หญิง ชอช้างตัวนี้3ตัวนี้ จะอยู่ในวรรคจะทั้งหมดนะครับ ถ้าอยู่ในวรรคจะทั้งหมด เราต้องเอาเปลี่ยนนิคหิตตัวเนี้ย ให้เป็นยอผู้หญิงทั้งหมดนะครับเรามาดูตัวแรกคำว่าจรก็เท่ากับสัญจร นะครับ สอเสือนิคหิตตัวนี้เมื่อเราเปลี่ยนบวกกับคำว่ายานเมื่อเราเปลี่ยนแล้วก็จะได้เป็นคำว่าสัญญาณนั่นเองนะครับสอเสือตัวนี้เหมือนกันถ้าบวกกับคำว่าชัยนะครับเท่ากับสัญชัยนะครับ ตัวอย่างของวรรคตะนะครับ ตัวสุดท้ายวรรคตะเล็กของเรานั่นเองวรรคตะเล็กพยัญชนะสุดท้ายของเราก็คือนอเนนนะครับวิธีสังเกตก็สังเกตเหมือนกันคล้ายๆกับวรรคจะนะครับดูพยัญชนะคำที่สองของเขานะครับพยัญชนะแรกอยู่ในวรรคอะไรเอ่ยอยู่ในวรรคตะเล็กนั่นเองก็เลยเปลี่ยนนิคหิตตัวเนี้ย ให้เป็นนอเนนนะครับก็เลยกลายเป็นคำว่าสันธานนั่นเองเรามาดูตัวอย่างวรรคตะใหญ่นะครับวรรคตะใหญ่วรรคตะใหญ่พยัญชนะสุดท้ายก็คือนอหนูนั่นเองนะครับเรามาดูคำที่สองของคำที่เรามาสนธิกันนี้มีตอเต่า ทอทหารทอทหารนะครับ ตัวอักษร3ตัวนี้เราจะอยู่ในวรรคตะใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ในวรรคตะนิคหิตตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นนอหนูเพราะว่าวรรคตะ เป็นพยัญชนะท้ายของวรรคตะนั่นเองนะครับคำแรกคำว่าสอเสือกับนิคหิตบวกคำกับคำว่าตาลเท่ากับสันดานนะครับสอเสือกับนิคหิตบวกกับคำว่าเทศเท่ากับสนเทศสอเสือนิคหิตบวกกับคำว่าเทศเท่ากับสนเทศนั่นเองนะครับ3นะครับถ้านิคหิตสนธิกับเศษวรรค ให้เปลี่ยนนิคหิตเป็นงองูนะครับเศษวรรคของเราก็จะมียอยักษ์ลอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบและก็ลอจุลานะครับมาดูตัวอย่างที่1นะครับ สอเสือตัวนี้บวกกับคำว่าโยด นะครับ โยกตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่ายอยักษ์ตัวนี้เป็นเศษวรรค สนทนาตัวนี้ก็เป็นเศษวรรคเหมือนกัน วอนตัวนี้ ก็จะเป็น เศษวรรคเหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนนิคหิตทั้ง3ตัวนี้ ให้เป็นงองูทั้งหมดนะครับก็เลยสอเสือกับนิคหิตบวกกับคำว่าโยชน์ก็คือสังคโยกนะครับ สอเสือบวกนิคหิตบวกกับสนทนาก็เท่ากับสังสนทนานั่นเองนะครับสอเสือบวกนิคหิตบวกกับคำว่าวรเท่ากับสังวรนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนการสร้างคำสมาสแบบสนธิไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ถ้าไม่ยากอย่างที่คิด ขอให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาอีกครั้งนะครับ และครั้งต่อไปเราจะมาทดสอบกันนะครับผม ฝากติดตามครูบอย คอยบูหน้าโหด แต่น่ารักที่สุดเลยนะครับ สวัสดีครับ